ขั้นตอนแรกนะครับมาซอยหอมกันเลยครับเพื่อนๆหอมแดง150 กรัม เมื่อเราซอยหอมแดงเสร็จแล้วนะครับไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ มาปั่นกระเทียมกันเลยครับเพื่อนๆ กระเทียมจีบนะครับจีบไทยจีบจีนรวมกัน150 กรัม แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยครับ เมื่อเราปั่นกระเทียมละเอียดแล้วครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อเราตั้งน้ำจนร้อนนะครับขั้นตอนนี้นะครับให้นำหนังไก่1กิโลกรัมนะครับหรือ 1,000 กรัมมาต้มเลยครับเพื่อนๆเราก็จะต้มจนหนังไก่ของเรานะครับ สุกใสเลยนะครับเพื่อนๆสูตรนี้นี่ก็จะทำให้หนังไก่ของเรานะครับเวลาไปทำน้ำพริกนะครับ จะทำให้หนังไก่เรากรอบนานนะครับถ้าเราต้มก่อน เดี๋ยวเราต้มหนังไก่ของเรานะครับ ให้สุกใสเลยนะครับถ้าสุกแล้วเขาเนื้อจะใสขึ้นนะครับ หนังไก่สุกแล้วเจอกันครับเพื่อนๆเราก็ต้มหนังไก่ของเรานะครับสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็จะเนื้อเด้งๆใสๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆตักเขาขึ้นไปสะเด็ดน้ำแล้วพักไว้เลยครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อหนังไก่ของเรานะครับสะเด็ดน้ำแล้วนะครับขั้นตอนนี้มาเพิ่มรสชาติให้กับหนังไก่เราเลยครับ แป้งทอดกรอบ2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้ทัพพีนะครับขยำคลุกเคล้า คนให้แป้งทั่วเนื้อไก่นะครับเพื่อนๆเมื่อเราคนคลุกเคล้าเข้าแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนำหนังไก่ของเราไปทอดกรอบกันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาทอดหนังไก่ให้กรอบกันเลยครับเพื่อนๆเราก็จะทอดที่ไฟ กลางค่อนอ่อนนะครับแต่ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดไฟ ให้น้ำมันร้อนอ่อนๆพอนะครับแล้วให้นำหนังไก่ลงไปทอดได้เลยครับ แล้วก็ใช้ ที่คีบนะครับเขี่ยๆกระจายให้หนังไก่กระจายทั่วกระทะนะครับแล้วก็เร่งไฟ ขึ้นมาที่ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ ทอดหนังไก่ของเราให้กรอบเลยนะครับ ตอนนี้หนังไก่ของเรานะครับ ก็เริ่มเหลืองกรอบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราจะรู้ได้ไงว่าเขากรอบแล้วนะครับให้ดูที่ฟองอากาศของน้ำมันนะครับถ้าฟองนิ่งนิ่งๆนะครับก็แสดงว่าเขาเริ่มกรอบแล้ว เดี๋ยวให้เราตักเขาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วพักเขาไว้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับตักน้ำมันออกส่วนหนึ่งและเหลือไว้ส่วนหนึ่งเพื่อ ทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อจะเจียวหอมกับกระเทียมนั่นเองนะครับ ส่วนกากที่ตกอยู่ในน้ำมันนะครับให้เราตักขึ้นมาด้วยนะครับอย่าทิ้งเราสามารถเอาไปคลุกเคล้ากับ น้ำพริกเราได้นะครับ หนังไก่ของเราก็กรอบนะครับขั้นตอนนี้ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยครับ หนังไก่สีสวยมากเลยนะครับ กรอบนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับมาเจียวหอมแดงกันเลยครับหอมแดง150กรัม แล้วก็เจียวหอมแดงของเรานะครับให้สุกเหลืองใสเลยนะครับเพื่อนๆเราก็เจียวหอมเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ให้เขาเหลืองอ่อนประมาณนี้ครับให้เราตักมาพักได้เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะถ้าเกิดเหลืองไปกว่านี้นะครับเขาจะไหม้และก็จะขมนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาเจียวกระเทียมกันเลยครับ กระเทียม ที่เราปั่นนะครับ150กรัม ก็เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะครับ เราก็เจียวกระเทียมเสร็จที่เรียบร้อยนะครับก็จะออกเหลืองอ่อนๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้ตักเขาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยครับ ดูนะครับสีสวยมาก ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ พริกแห้ง20เม็ด แล้วก็ทอดพริกแห้งให้สุกเลยครับให้กรอบเลยครับ เราก็ทอดพริกเสร็จที่เรียบร้อยนะครับตักพริกขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้เลยครับ ขั้นตอนนี้มาทอดใบมะกรูดกันเลยครับ ใบมะกรูด15ใบฉีกครึ่งซีก ฉีกประมาณนี้นะครับลงไปทอดเลยครับทอดกรอบใบมะกรูดนะครับลงไปแป๊บเดียวเขาก็กรอบนะครับเพื่อนๆกรอบแล้วนะครับก็ตักเขาขึ้นมา สะเด็ดน้ำมันพักไว้ได้เลยครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับมาทำน้ำพริก หนังไก่กรอบกันเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้น้ำมันอยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะครับน้ำมันในการผัดน้ำพริกนะครับ กะปิ ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกแกงเผ็ดครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับก็จะผัดที่ไฟอ่อนเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราผัดเข้าแล้วนะครับขั้นตอนนี้ปรุงรสเลยครับ เกลือครึ่งช้อนชา ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะพริกป่น1ช้อนโต๊ะ เพิ่มความเผ็ดให้กับน้ำพริกของเราครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้เครื่องเข้ากันนะครับ และตามด้วยวัตถุดิบหลัก หนังไก่กรอบของเรานะครับ1กิโลหอมแดงเจียว กระเทียมเจียว แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับให้ทุกอย่าง ผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้เครื่องปรุงนะครับ ทั่วหนังไก่ของเราเลยนะครับ เพื่อนๆฟังเสียงนะครับหนังไก่ของเราก็จะกรอบอยู่ตลอดเวลานะครับ ตามด้วยพริกทอดนะครับ แบ่งลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บไว้แต่งหน้านะครับสัก3เม็ด ใบมะกรูดทอดกรอบ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เมื่อเราผัดคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับปิดแก๊สได้ จัดเสิร์ฟครับเพื่อนๆหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูน้ำพริกหนังไก่กรอบของเรานะครับหน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห หอมมากเลยครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหนังไก่ของเรากรอบมากเลยครับ หนังไก่ของเราก็กรอบจริงๆนะครับรสชาติของน้ำพริกหนังไก่กรอบของเราครับก็จะอร่อยเข้มข้นนะครับหอมกลิ่นกะปิและก็พริกแกงนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีความเผ็ดอมเผ็ดอมหวานนิดๆคือรสชาติสัมผัสนะครับรสสัมผัสของเขา balance กันเลยครับ มี3รสด้วยกันนะครับเพื่อนๆเมนูนี้ครับเพื่อนๆสามารถไปทำกิน หรือทำขายนะครับหรือ คลุกข้าวร้อนๆนะครับผมบอกเลยว่าเด็ดมากครับเมนูนี้วันนี้ผมต้องขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับสุดยอดจริงๆครับน้ำพริกหนังไก่กรอบ ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ